แบบฝึก control บอลบนอากาศหรือเดาะบอล ให้ยากขึ้น หลังจากที่เดาะได้เยอะแล้ว เช่น ได้20 ครั้งได้50 ครั้งได้100 ครั้งแล้ว แต่ทีนี้ทำยังไงจะให้เดาะให้ดีขึ้น โดยที่เดาะ100 ครั้งทุกวันมันก็เบื่อมันก็เหนื่อย นี่ต้องมาดูอันนี้ครับ ฝามา เดี๋ยวฐานคิดก็ได้นะ ถ้าเป็นปูนหรือสนามบอลก็เอา marker วางก็ อันนี้2 คูณ 2ไม่ถึงด้วยเมตรกว่าอ่ะก็ตีไป2 คูณ 2ก็เอา ให้เด็กฝึกอย่าเดาะอย่าออกจากสี่เหลี่ยมนี้ หรือใครมีฐานปากกาเขียนพื้นปูนได้ก็เขียนมันจะได้ให้เด็กได้เห็นชัด ฝึกให้เขา control บอลอยู่ในกรอบนี้ให้ได้ มันก็จะเพิ่มความสนุกให้เขาอีกประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็เพิ่ม challenge ให้เขาเพื่อเขาจะได้ มีกำลังใจอยากฝึกอยากเอาชนะตัวเอง อยาก เอาชนะอะไรที่ยากขึ้นได้อีกนี่ครับ ลองไปทำดูนะครับ